ค่ะ มาพ้อคุณ
อืม
บัดนี้
พ่อกลางป่าป่าซ่าเด้อนี่พี่น้อง
ครับ
บัดนี้วันนี้ล่ะ
มื้อนี้มาหยังก่อพ่อ
ว้ายมาเลขขอเลขนำเพิ่นตัว
อื
โอ
ม
คือคุยกันไว้หั่นล่ะ
้ ได้ไป
ขอกลางดึกเลยบ่พ่อ
ว้ายช่วงนี้ท่านไปเอาแล้ว
โอ้กำลังสิเขาไปเอา
เออกำลังสิไปหาเพิ่น
อืม
มีเลขมักไว้แล้วพ่องวดนี้
เอา
มันก็มักแน่อยู่นั่นล่ะเลข
มีมักในใจแล้ว
แม่น
สิไปเอาน้ำ
เออก็สิไปเอานำปู่นี่ก่อน
โอ
ครับ
ก็ยังสิไปเสี่ยงเบิ่งมันสิเข้าโตอั่นคือยังอั่นฝันบ่
้
อืม
โอ้พ่อฝันได้ตัวใด
ห่วยได้มันก็ได้สามศูนย์แล้ว
สามศูนย์
แม่น
โอ
เพราะว่ามั้นเขามั่งเอาหัวรถไปดิเขาลักเอาหัวรถไป
ครับ
อันหัวรถดิ
ทะเบียนรถบ่
อันหัวรถที่แตกอะนะ
อืมในฝันบอกว่า
อืม
แม่นมันมันเคยออกอะนะ
ครับ
บัดมื้อนี้เลยสิมาหาปู่
อืม
เดี๋ยวน้ำปู่อีกอันตัวเดียวกันอีกยังก็จิ
ตูดเลยไหม
ตูดใส่ตูดหัวรถ
ตูด ฮะ
<laughs> ตูดหัวรถใส่เลย
ตูดตูดฮอนรถใส่เลย
มา
<laughs> โอ้โหคักเป็นไรพ่อ
แม่น
สิสิตูดใส่ตัวใดพอ
ไม่สามศูนย์แล้ว
อืม
อืม
อุ้ย
ตัวใดก็ว่า
สามศูนย์
สิตูดใส่เลยติ
เออ
ตูดหยังบ่
ห่วยตูดหัวรถแล้วใส่ท้ายหัวรถคนแล้วซื้อ
ป้า
เอ อ
ขนาดนั้นเลยเหรอพ่อ
พ่อบ่ย้านบ่มาอยู่กลาง
อัน
ปราสาทนี่
มันนั่นเรื่องกับเพิ่นแล้วน่ะนะกับอยู่นี่มาเคยมาเฮ็ดนาอยู่นี่มาเฮ็ดนาอยู่นี่ยามเช้ายามมันเที่ยงเพิ่นก็ไปเอิ้นใส่อยู่นี่
โอ้ อืม
ครับผม
อืมผู้ผู้เพิ่นตุยนั่น
เออ เออ
อันกุฏิห้างนั่นบ่จ้ะ
แม่นเพิ่นก็ไปหยอกอันซุมเนี่ยซุมมันลูกซุมมันนี่ล่ะซุมลูกสาวนี่ล่ะ
อืม อืม
ครับ
ไปหยอกเพิ่นก็ย่างไปเพิ่นก็ไปเอิ้นใส่ลูกสาวนั่นล่ะ
อืม
อืม
ลูกสาวดำนาอยู่หั่น
ครับผม
เพิ่นตุยในกุฏิ
แม่น
เพิ่นนอนเสียไปเลยบ่ค่ะ
ล่ม
ล้มโอ้ใน
อืม
แม่น
วัดนี่ในปราสาทนั่น
แม่น
ไปเดี๋ยวเราไปข้างในกัน
โอ้ยมีแต่ป่านี่
นะฮะทีนี้
พี่น้อง
ไปพุ่นละไปเมือง
ครับผม
พุ่นน่ะอืม
พุ่นละ
อ่ะ
เฮ็ดจังเนาะอาจารย์
หัวเราะกินยาคู่กันไม่ใช่หัวเราะไม่หัวเราะแง่ๆเอา
วิ่งวิ่งเลยแหละครับเนี่ย
โอ้โหไม่เอาแล้วหวยไปเลยแหละถ้าวิ่งยิ้มออกมานะ
ครับ อ่ะสวัสดีอาจารย์
สวัสดีค่ะ
มีที่มานะนะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์คือว่ามีที่มา
มีที่มากับชุดนะ
เป็นจังไดค่ะสุดนี้เว้าให้ฟังแหน่
อืม
ไอ้แบบเขาว่าแหละแบบเขาว่าตุยโหง
ตุยโหงใช่ไหม
อื
อ๋อตุ
ครับตุยโหง
มเพิ่นเสียชีวิต
ยโหง
ครับอืม
โอ้
ก็เลยเอาเสียเพิ่นมาแขวนบ่จ้ะ
เพื่อเอานี่มาแขวนไว้เลย
โอ้ของเพิ่นของแท้ๆเลยตัวนี้
ครับของแท้
ครับ
เอา
แต่เดี๋ยวก็จะเข้าไป
แท้
ของแท้เหมือนกัน ตรงโน้นไปก่อสามตัว
ครับ
สามตัวสองตัวได้แล้ว
ขอสามตัวโค้งสุดท้าย
อ๋อ
โค้งสุดท้ายสามตัว
จะขอกี่งวดนะอาจารย์
อะไรครับ
จะขอกี่งวดนะที่นี่ครับ
เอาขอเจ็ดงวดครับ
เจ็ดงวดใช่ไหมเจ็ดงวด
งวดที่แรกก็เข้าแล้วงวด
อืม
สามตัว
นี้งวดที่สอง งวดที่แรกก็เข้าทีงวดที่สองนี่ก็จะเข้าสามก็จะเข้าตลอด
เข้าตลอดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้เข้าตลอดนะครับผม
ครับเข้าตลอด
อืม
ครับผม
อืม
สาธุสาธุนะ
งวดที่
เพิ่ง
ครับขอ
แล้วอาจารย์
รู้เด้นี่อัน
ให้ได้
สามารถเอา
ครับ
ที่แรกนึกว่าแม่นตุ๊กตา
เข้าเต็มๆเลย อืม
เออบัดใดแท้อัน
ครับครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเข้าเลยครับ
ไปครับผม
อ่า
จ้า
ไป
ตามมาครับ
เข้าป่าช้า
สิครับตามมาครับผม
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ไปตามไป
อาจารย์
ไปอาจารย์ย่างก้อนครับ บรรยากาศครับพี่น้อง ทีมงาน
แต่ป่าเนาะ
ยางน้ำกลนกันด้วยด้วยยุค
สมกับวัดป่าเนาะ
ครับขันแล่นก็ตามอาวุโสเด้อ
โอ้ยอย่าว่าเรื่องแลน <laughs> บ่มีไผได้เลข <laughs> กันแล่นนี่ เออ
โอ้ยยางออกก่อนหมู่
ฮอดครับพี่น้อง ค่ะ
เอาแล้วบัด
คืนนี้จะขอสามตัว
เราก็อยู่ทางหลังหมู่นี่
กุฏิเฮียนเนาะค่ะเนาะ
ดูกันสดๆเลยนะครับวันนี้
ค่ะ
ดูกันสดๆอยากเห็นอะไรก็จะเห็นกันสดๆกันไปเลย
อืม จังไดก็อยู่ใกล้ๆจังไดก็อยู่ใกล้ๆผู้ใหญ่ๆนี่แหละ
เห็นแต่เลขซะ
อ่าเออจริง
บอกแล้ว
อาจารย์ เคาะแล้วครับ
ตอนนี้ทีมงานกะ เตรียมความพร้อมเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อันนี้งวดที่แล้วเขาหกหาเนาะค่ะเนาะ งวดนี้มาตามต่ออาจารย์สามารถเนาะค่ะ
ปัดคุณนะวัดแล้ว มันเป็นยังครับอาจารย์
ค่ะบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่พอไปนั่งอยู่ผู้เดียว
เพราะว่า ถ้าไปสถานที่งั้นเนี่ยเราต้องมีอาจารย์พาไป ไปไป แต่เราไม่ได้
หลวงพ่อแกไปไหนเนี่ย
นั่งอยู่ผู้เดียวนะ
อืมงาน เคยมีไปไลฟ์สดหน้าโพแล้วเอ๊ะแต่ผมไม่ไหว
ให้ สามตัวชัดๆเต็มหน้าเต็มตาเลยลอยมาเต็มหน้าเต็มตาเลย อันนี้ก็ขอพูดภาษาไปทางบ้านหน่อยนึง เด้อทุกที่มาขอเลขขอหวย งวดนี้แหละงวดวันที่สิบหก กันยา ลอยมาเต็มหน้าเต็มตาเลยทีนี้ขอไว้เจ็ดงวด งวดนี้งวดที่สองงวดแรกก็เข้าแล้วงวดที่สองจะมาในงวดที่สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแต่เยอะก็ เดี๋ยวจะนิมนต์พระมา ฉันข้าวมากรวดน้ำกรวดท่าที่ส่วนบุญ เอาเด้อทุกที ขอสามตัวเด้อ
ตัวแรกใช่ไหมครับ
ตัวที่สองแล้ว
ตัวที่สองครับ
ที่สอง
อืม
สี่นะ ตัวแรกศูนย์ตัวสองสี่
ตัวแรก ตัวแรกศูนย์ตัวที่สองสี่
ตัวแรกศูนย์ตัวสองสี่
เดี๋ยวตัวที่สามนะครับ
ตัวแรกศูนย์ตัวที่สองสี่ใช่ไหมครับ
อยู่แล้ว
เจ็ด
อยู่แล้วนะครับผม
อยู่แล้ว
เจ็ด
ดังแรง
ศูนย์สี่เจ็ด
อาจารย์สามารถบอกว่าอยู่แล้ว
เปิดเปิดไฟได้ยังครับอาจารย์
เปิดไปได้แล้ว
อาจารย์สามารถบอกว่าอยู่แล้วตัวสุดท้าย
ห้าหกหกห้า ตัวที่สามตัว
เราผิดสามตัวเนาะ
แต่ผมก็ขอแล้วว่าให้สังกะสีดังแรงๆก็ดังจริงๆดังแรง
ดังแรงครับดังแรงครับ
เปี้ยเลย
เอาเอาห้าแปดด้วยนะ <coughs> ตัวตัวที่กลับห้าแปด กลับหัวแปดแปดสองแปดสองไอ้ที่ว่าต่องวด เพราะอาจารย์สามารถว่ากลับหัวเป็นแปดห้า
แปดห้าด้วย
แปดห้าใช่ไหมตัวอะไรบอกกัน
แปดห้า
แปดสองกับแปดห้าต่องวด เน้นแปดสองกันแปดห้า
แปดสองแปดห้า
แปดสองกับแปดห้า
ต่องวดกันเลยครับ
ครับผม
แปดห้าเนาะ
เสียงไม่มี
นะครับ
เดี๋ยวเราดูอาจารย์สามารถสรุปให้อย่าเพิ่งไปไหนนะครับผมใครออกไปจะไม่เห็นตัวสรุปนะครับผม
ขอให้ดังจริงๆก็ดังจริงๆสังสี เต็มเลย
อยู่แล้วไม่ไปไหนนะครับผม
อยู่แล้ว